ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักนะครับที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชม คลิปใหม่ๆนะครับสำหรับอเมริกา ทางร้านพิเนตรออดิโอสินค้ามือสองนะครับมานำเสนอให้กับพี่กับน้อง ในช่วงเช้ามื้อนี้นะครับ ครับมื้อนี้ก็ช่วงเช้าวันที่สิบนะครับเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เช้านี้ก็เป็นเป็นวันพระนะครับวันพระที่สิบนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมื้อนี้มีสินค้ามานำเสนอให้กับพี่กับน้องนะครับโดยเฉพาะ Power Amp นะครับราคาบ้านๆนะครับ แรงๆเลยทีเดียวนะครับสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดและก็เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับมีสองเบอร์ครับ แล้วก็มี ช่องทางติดต่อกับอีกช่องทางนะครับก็เป็นเบอร์ ไลน์นะครับกับเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับเป็นเบอร์ลูกนะครับแล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็ก็เป็นช่องทางทางเพจนะครับพิเนตรออดิโอหรือว่า พี เอ็น นะครับหรือว่า ช่องอีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางทาง Facebook นะครับ ชื่อพิเนตรคำมีภักดีครับเอาพี่น้องอสนใจช่องทางใดกะติดต่อกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสิบห้า พี่น้องเบิ้งคลิปดีๆนะครับเบิ้ง Power Amp นะครับราคาบานๆแต่ว่าแห้งๆนะครับ สนใจกะโทรมาได้นะครับ สำหรับทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อเพื่อ สิเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานนะครับเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับเป็นประจำทุกมื้อครับทุกเช้านะครับก็ต้องเป็นคลิป พี่น้องกดติดตามเลยครับสิมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันทุกมื้อครับ ครับตอนนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งครับว่า power มี power อย่างไรครับ ครับกับ power amp นะครับ เป็นราคาบานๆนะครับเอามาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ โดยเฉพาะนะครับ เอานะครับ เป็น power ตัวแรกนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สติกเกอร์บ่ท่านขาดนะครับเป็นของ Vox นะครับ Vox นี่เป็นยุ่นรุ่นยอดฮิตนะครับ Vox วี ยี่สิบ นะครับตัวนี้ขับเบสได้ ข้างละสี่เลยนะครับอิ่มๆนะครับ ครับยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ Vox ยี่สิบนะครับแรงๆนะครับแต่ว่าเป็น switching นะพี่น้อง switching นะครับสภาพสวยครับสภาพสวยปานมือหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ขายราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มแสนคุ้มนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วิ เอ่อ Vox นะครับ วี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ วี ยี่สิบ มีสองแท่นครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่าสำหรับพี่น้องสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับทั้งร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ เป็น power switching นะครับ แห้งๆนะครับ เบาๆครับพี่น้อง อืมประมาณ อ่าสิบ สิบโลหรือว่าถึงสิบโลนะครับ เจ็ดแปดโลนี่มั้งครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ บ่หนักครับ แต่ว่าแห้งนะครับ ครับพี่น้องสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับดวงรอบๆนะครับ สติกเกอร์ว่าขาดนะครับ เอานะครับ พี่น้องสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับ ทั้งร้านพิเนตรออดิโอนะครับ เป็น power amp ที่แรงๆนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับฤดูนี้ฤดูกาลหน้านะครับ ก็โทรสอบถามได้นะครับตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆครับ ครับแล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้สองแท่นแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็น วี สิบห้า นะครับ ตัวนี้ Vox Vox สิบห้า นะครับ Vox สิบห้า ตัวนี้เป็นขนาด สอง ยู นะครับ สอง ยู เด้อตัวนะครับ เอ้ย หนึ่ง ยู ครับพี่น้อง หนึ่ง ยู ขนาด หนึ่ง ยู อ่าแรงๆเลยคือกันครับ ตัวนี้ อ่า Vox สิบห้า นะครับ Vox สิบห้า ก็แรงนะครับ ขับ สิบแปด ได้ออกข้างละสี่เลยนะครับ แน่นๆนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น power ที่แรงเหมือนกันนะครับ แต่ราคาบ้านๆนะครับ อสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็นี่มานี่อีกนะครับ ของ เอฟ เอ นะครับ First Amp Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ First Amp Pro นะครับ เป็นรุ่น เอฟ บี เก้า ดี นะครับ ตัวนี้แรงมากนะครับ ขับ ยี่สิบเอ็ด ได้สบายนะครับ ตัวนี้ก็หนักแน่นพอสมควร เป็น switching เหมือนกันครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อม rack นะครับ ตัวนี้สำหรับท่านใดที่หาอยู่นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด สภาพสวยครับ ใหม่กิ๊กนะครับ คือของใหม่ครับ ของใหม่ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ แต่ตัวนี้วันนี้นะครับขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเอานะครับ ร่วมส่งให้สำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะก็มานี่อีกนะครับ เป็นของมาตินนะครับ มาติน สี่ Channel นะครับ เป็นรุ่น สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ด้วยครับ เป็นรุ่น สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ มาติน สี่ Channel นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับสี่ channel ก็นี่เลยนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับตัวนี้นะครับ สภาพก็สวยเดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับก็แวะมาเลือกเบิ้งได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับมาตินนะครับสี่ channel นะครับ ฝากไว้นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาตัวแรงอีกตัวหนึ่ง switching นะครับ เป็นของ ไอ หกพัน นะครับ Power ไอ หกพัน นะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับตัวนี้นะครับสติกเกอร์ครบนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับของ ไอ หกพัน ของทาร์ปครับรุ่นยอดฮิตเหมือนกันนะครับยอดฮิตนะครับขับเบสได้ข้างละสี่แน่นๆนะครับรับประกันคุณภาพทุกตัวนะครับที่ซื้อไปจากทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อนะครับสำหรับท่านที่ เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เข้ามานี่เลยนะครับดอก Neo สิบสอง นะครับ Neo สิบสอง หกร้อย วัตต์นะครับตัวนี้สภาพ นางฟ้านะครับใหม่กิ๊กนะครับหาแบบนี้ไม่มีนะครับสภาพลักษณะนี้นะครับเดิมๆนะครับมีอยู่ สี่ดอกนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ เดิมมากแล้วก็สวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ สำหรับท่านที่มองหานะครับดอกลำโพงสิบสองนิ้วนะครับเป็นดอกนีโอนะครับเป็นรุ่นที่ออกไวมากนะครับสำหรับ ท่าน มือคอที่ที่ต้องการ แบบเบาๆนะครับต้องนี่เลยนะครับเสียงนี้ออกไวคมชัดมากนะครับต้องตัวนี้เลยนะครับ หายากนะครับ ของมือหนึ่งก็หายากนะครับหาไม่ค่อยมีนะครับรุ่นนี้นะครับแต่ว่าที่นี่ก็เหมือนสภาพสภาพมือหนึ่งเลยนะครับขายอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อนะครับ ตัวนี้นะครับสี่ดอกนะครับ สี่ดอกนี้นะครับเดิมๆนะครับเดิมใหม่มากนะครับราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิป ทุกคลิปนะครับ หรือว่าท่านอยากได้ตู้ใหม่นะครับตู้ใหม่ ของ พี เอ็น นะครับมีทั้ง บี วี และก็เทอร์โบนะครับราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเป็นตู้ใหม่นะครับ หรือว่าของน็อตก็เหมือนกันนะครับของน็อตก็ สองพันแปดร้อย นะครับน็อตซาวนะครับขนาดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบเจ็ดลึกแปดสิบเท่ากันนะขนาดเท่ากันนะครับครับนี่ครับสนใจ โทรสอบถามมาได้นะครับเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ เอานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากไปน้ำเนเดอร์สำหรับตู้ใหม่ตู้มือสองมีนะครับ บี วี ของช่างน็อตมีตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแปดใบนะครับ เหลือประมาณแปดใบ เหลือหกใบนะครับ ตู้ช่างน็อต แล้วก็มีตู้ของ บี วี อีกชุดหนึ่งครับ สิบสองใบยังอยู่นะครับตัวนี้นะครับสิบสองใบรวมแล้วก็ประมาณเกือบยี่สิบใบนะครับ บี วี นะครับ ขนาดเดียวกันนะครับสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ อ่านะครับหรือว่าท่านอยากได้ตู้เสียงกลางนะครับ ตู้เสียงกลางรุ่นนี้เลยนะครับ แสงสว่างไม่ได้ เพจหลบฝนนะครับตัวนี้นะครับ ฟิลเตอร์ มีพร้อมนะครับตะแกรงเหล็กนะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับดูนะครับตะแกรงจากโรงงานนะครับ แล้วก็ ชุดแขวนแบบโรงงานนะครับมี อันนี้หูจับ หูจับนี้ครับ แบบนี้เหล็กนะครับตัวนี้หูจับเหล็กมีลูกยางแบบนี้นะครับสี โจตันสวยมากนะครับตัวนี้นะครับเพจ หลบฝนนะครับชุดแฝนนี้ของโรงงานเลยนะครับ อันนี้เป็นตู้ใหม่นะครับไม้อัดหนาตัวนี้ยี่สิบมิลเลยนะครับไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ สำหรับท่านที่มองหานะครับ ตู้เสียงกลางนะครับ ดูมันมีมีแบบตั้งได้นะครับ ดูนะครับ ราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สั่งได้นะครับเป็นตู้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับชุดแฝนโรงงานนะครับชุดแฝนโรงงานนะครับอย่างดีเลยครับแล้วก็ตัวนี้นะครับห่างกันนะครับก็ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาท หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นตู้ใหม่เหมือนกันนะครับ เป็น แขวนได้เหมือนกันนะครับ เพจแบบลักษณะนี้เลยนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสนใจตัวไหนนะครับสอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็น power amp นะครับหรือว่าจะเป็น สามพันหกร้อย อาร์ เอม เอส นะครับแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ท่านที่สนใจนะครับทักเข้ามาได้นะครับ ฝากไว้น้ำเนื้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ก็จะ จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ